สวัสดีครับพบกับพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาประจำวันพฤหัสบดีที่ 29 พฤษภาคม 2568 ครับ วันนี้นะครับร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือและอีสานตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย ส่งผลให้ประเทศไทยตอนบนนะครับยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานมีฝนตกหนักถึงหนักมากครับ ขอให้ทุกท่านระวังอันตรายจากฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มด้วยนะครับ สำหรับคาดการณ์ฝนสะสม 24 ชั่วโมงของวันพรุ่งนี้จากแบบจำลองนะครับจะเห็นว่าการกระจายของฝนในภาคอีสานและภาคใต้มีลดลงครับ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมานะครับมีกำลังปานกลาง มีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปมีคลื่นสูง 1-2 เมตรครับ สำหรับอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยครับ พยากรณ์อากาศรายภาคตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาวันนี้จนถึง 12 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแพร่สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง80% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญนครราชสีมาสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีลพบุรีและสระบุรีครับ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง80% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานี ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงา กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งครับ ท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th สำหรับจังหวัดต่างๆสามารถสอบถามได้ที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏนี้ครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพพกร่มไว้เสมอและติดตามข่าวพยากรณ์อากาศเป็นประจำด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน